สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาเสนอทริค เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ การ ปรับ นะครับ ปรับความลึกความหนาของไฟล์ STL นะครับ ครับเริ่มแรกนะครับ เราก็ import ไฟล์ STL เข้ามาก่อนนะครับ ในที่นี้ช่างหนึ่งจะ import ไฟล์กรอบป้าย พญานาคเข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ เมื่อนำไฟล์กรอบป้ายพญานาคเข้ามาแล้วนะครับ ก็กด Center ตรงนี้ก่อนเลยครับ เป็นอันดับแรกนะครับ แล้วเราก็มากด ที่ View ดูนะครับว่ามันตรงกลางหรือยัง นะครับ สังเกตว่า เกล็ดป้ายพญานาคจะยังคมชัดในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าหากเรามาสังเกตตรงนี้นะครับ แกน Z ของเราตั้ง 25 นะครับ ถ้าหากไม้ หรือ Material ของเราที่เราต้องการไปแกะเนี่ย มันไม่ถึง 25 เนี่ย บางท่านจะต้องปรับตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ปรับตรงนี้ให้เหลือสัก 15 สมมุตินะครับ Apply เข้าไป มันจะปรับหมดเลย นะครับ สัดส่วนมันก็จะย่อลงมานะครับ ดังนั้นกลับคืนก่อนนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ตรงลิงก์แกน Z นะครับ ปรับตรงนี้ ให้เหลือ 15 สมมุตินะครับ ครับ สังเกตได้ว่า รอยเกล็ดของเราเนี่ย มันก็จะยุบลงไปด้วย สัดส่วนทั้งหมดมันจะยุบลงไปในแกน Z นะครับ ทำให้เวลาเราออก โค้ดแล้วก็แกะออกมาเนี่ย ทำให้เส้นลายไม่ชัดเจนนะครับ ช่างหนึ่งมีวิธีที่จะทำให้ ลวดลายยังคงเดิมนะครับ ตรงนี้เป็น 25 เหมือนเดิมก่อนนะครับ เราก็จะมาลดแกน Z ตรงนี้ลงนะครับ มาลดแกน Z ตรงนี้ลง ให้มัน จมลงไป จากพื้น สัก 10 มิลสมมุตินะครับ อันนี้รอยต้องลบนะครับลบ 10 มิล ครับมันก็จะลงไปข้างล่าง 10 มิลเหลือข้างบน 15 มิล นะครับ เราก็มาสังเกตว่า เกล็ดก็ยังจะคมชัดอยู่นะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมเลยครับเกล็ดจะ ไม่ถูกลดทอนความ คมชัดลงไปนะครับ ครับ อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาให้เหลือสัก ลอง6ก็พอนะครับ เพื่อความ สมบูรณ์นะครับเราก็วางลงไปเลยนะครับ กดเพสลงไปเลย ครับ สังเกตได้ว่าเกล็ดก็คมชัดในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าหากต้องการ ให้มีความคมชัดและก็นูนกว่านี้ นะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ตรง Front Relief ตรงนี้นะครับ ก็ duplicate ขึ้นมาเลยนะครับ duplicate layer ขึ้นมา สังเกตได้ไหมครับว่า เกล็ดพญานาคของเราจะคมชัดขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง แต่ในที่นี้ มันก็จะสูงขึ้น นะครับ สูงขึ้นโดยรวมทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังช่างหนึ่งจะมา แนะนำการสไลด์นะครับ สไลด์ให้มันเป็น ให้ ไฟล์ของเราเนี่ยไฟล์ STL ของเราเนี่ย สามารถลดระดับลงมาโดยที่ลายยังชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ